ฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนให้กับอรัญชัยเกียรติภัทรพันธ์ หรืออรัญชัยพลาน26แล้วครับ แล้วก็มาชนะคะแนนยุทธชัยเกียรติภัทรพันธ์ ส่วนฟอร์มล่าสุดครับชนะคะแนนยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ส่วนอุ้ยเสี่ยวป้อครับ3ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนให้กับเด่นพนมโรงเรียนกีฬาโคราช และการแพ้ครั้งนั้นนี่ทำให้อุ้ยเสี่ยวป้อเนี่ย หยุดไปหลายเดือนเลยครับแขนหักครับ แล้วก็มาชนะคะแนนชนะน็อกสิงห์ทองน้อยปอเตลกุลยก4นะครับที่สมุทรปราการ ส่วนฟอร์มล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ไฟล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยต่อยกับนักมวยคนเดียวกันก็คือต่อยกับยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ เกียรติเพชรนี่ชนะมาส่วนอุ้ยเสือป้อนี่แพ้มา แต่อะไรก็ไม่แน่ไปนอนครับอาจจะเป็นงูกินหางก็เป็นไปได้เหมือนกัน คู่นี้เรทเปิดเนี่ยให้เกียรติเพชรได้เปรียบประมาณ 10-9 ครับ แต่หลังจบยกที่2เนี่ย เกียรติเพชรก็ขยับไป 5-4 และนี่ยกที่3ครับ มุมแดงนี่ฝีมือเข่าได้ครับ ส่วนน้ำเงินนี่ เข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ส่วนสูงนี่ถือว่าใกล้เคียงกันมากแต่ความหนานี่ดูว่าอุ้ยเสี่ยวป้อจะหนากว่า ล็อกครับอุ้ยเสี่ยวป้อ ไม่ถนัดครับกรรมการ แยกมากลางเวที โอ้โหถีบครับถีบกระเด็นเลย อ้าวแข้งขวา ยังไม่คืนครับเกียรติเพชร ซ้ายครับจับได้คืนซ้ายเหมือนกัน ดูสีหน้าสีตาของอุ้ยเสี่ยวป้อครับเอาเรื่องเลยครับวันนี้ ดันไป พยายามจะเกี่ยวล่างไม่ล้มครับ เจาะเข้าไปอีกทีหนึ่ง เสียบซ้ายอ้าวจังหวะนี้ โดนเททิ้งลงไป ซ้ายกับขวาเจอกันครับเกียรติเพชรนี่ซ้ายส่วนอุ้ยเสี่ยวป้อนี่ขวา เตะขวาบังได้ดึงตัวหลบอีกทีหนึ่ง เอาซ้ายครับ ยังหาช่องอยู่ครับทางด้านอุ้ยเสี่ยวป้อ เกียรติเพชรนี่ก็รอเน้นๆครับ วงในตีได้ไม่ได้ครับตีซ้าย ยังตีไม่ชัดเจนครับ ทางด้านเกียรติเพชรนี่แกฉลาด มียกขามาตั้งตลอด ทำให้อุ้ยเสี่ยวป้อนี่ก็ตีไม่ได้เหมือนกันเอาเสียบซ้ายครับจังหวะนี้ล้มไม่ล้มไม่ล้มครับแข้งขวาตามมาเลยครับ แล้วก็เสียบซ้ายคาไว้ก่อนหมดยกที่3ครับ หลังจากจบยกที่3เนี่ยทางด้านเกียรติเพชรก็ขยับได้เปรียบประมาณ5-2ขยับไปอีกครับ ต้องแก้แล้วครับทีมงานซูจีบะหมี่เกี๊ยว ถ้าแก้ไม่ได้นี่บะหมี่อาจจะติดคอนะครับ มาดูยกที่4ครับ เปิดมานี่ดันสู้เลยครับเกียรติเพชรมีศอก เอาเดินไวแล้วครับอุ้ยเสี่ยวป้อ ล็อกเสียบซ้าย ใครจะเสียบได้เน้นกว่ากันเอาเสียบซ้ายอีกทีหนึ่งเด้งขวาคืนไปครับเกียรติเพชร โอ้เตะขวามาคืนซ้ายครับ เอาล็อกได้ไม่ได้ครับพยายามจะเททิ้งไม่ล้มด้วยครับ เดินเข้าหาครับอุ้ยเสี่ยวป้อจับได้แต่ออกอาวุธไม่ค่อยแม่นครับ เดินเข้ามา พยายามจะล็อก ตีไม่ได้ด้วยครับแหมทางด้านเกียรติเพชรนี่แกตั้งขาบังไว้เลย ฉลาดเลยครับเกียรติเพชร ลูกศิษย์ของคุณใหญ่เมืองสุพรรณมีงัดศอกมาอีกโอ้โห เดินเข้าไปมั่วซั่วโดนเลยครับอุ้ยเสี่ยวป้อ เอาจังหวะนี้ล็อก แหมมีเชือกช่วยครับไม่งั้นล้มไปแล้ว เดินต่อ แม่แต่ดูว่า เริ่มจะช้าเลยครับทั้งการเดินทั้งการออกอาวุธแต่งตัวนานไปหน่อยครับอุ้ยเสี่ยวป้อ ตีก็ไม่ค่อยเจ็บแล้วครับโอ้โหดูดอกนี้เสียบขวาเข้าไปอีก เอายังมีเสียงเชียร์อยู่ แต่ทำต้องทำเยอะๆนะครับ เดินไวโดนขวาสกัด ตั้งกำแพงไว้ด้วยครับ อุ้ยเสี่ยวป้อบอกไม่สนใจขอตีไว้ก่อน แต่ดูครับบิดมานิดเดียวครับเสียเปรียบเลยครับอุ้ยเสี่ยวป้อ ทำอะไรไม่ได้ครับไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ขาดลอยเลยครับแบบนี้ หมด4ยกนี่ทางด้านเกียรติเพชรได้เปรียบประมาณ50ช่วงตัวแล้วครับโอ้โห ไปไกลเลยครับ นี่ก็เป็น บรรดาแฟนมวยครับที่เข้ามาชมศึกส.สมหมายวันนี้ มาดูยกสุดท้ายครับ จะมีปาฏิหาริย์ที่เวทีราชดำเนินหรือเปล่า เดินแข้งขวาต่อยขวาไม่ถึง ตอนนี้เกียรติเพชร ใช้ฝีมือแล้วครับใช้ IQ แต่อย่าไปเปิดหน้าเปิดตานะครับอุ้ยเสือป้อ แกมีหมัดด้วย เอาอัปเปอร์คัตขวาโดนไม่เต็มครับ กรรมการแยกออกมา แข้งซ้าย มีอัปเปอร์คัตขวาเอ้าขวาโดนไปเหมือนกันครับ อย่าประมาทนะครับเกียรติเพชร โดนไปบ่อยๆโดนไปมากๆนี่มันสะสม เอาต่อยลำตัวอุ้ย เสียวไปเสียวมาครับเอาโดนขวาเหมือนกัน ผลักออกไป เอาเลยครับถ้าแกไม่ตั้งการ์ดโดนแล้วครับ แหมล็อกแขนไว้ก่อน อุ้ยเสี่ยวป้อนี่แกต่อยมาแล้วก็มีอาการเหมือนกันนะครับเกียรติเพชร ถ้าโดนเต็มๆนี่ ไม่แน่เหมือนกัน เพราะการ์ดแกไม่ค่อยอยู่สูงเลยครับทางด้านเกียรติเพชร แต่ล็อกไว้ก่อนเป็นการถ่วงเวลาไปในตัวครับ ก็ไล่ต่อยในช่วงต้นครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยครับหมดยกที่5ไล่ต่อยจนหมดแรงไปเองครับสำหรับอุ้ยเสือป้อ แล้วกรรมการก็รวบรวมใบให้คะแนนจากกรรมการให้คะแนนทั้ง3ท่านครับแล้วก็ชูมือให้ทางด้านเกียรติเพชร สวนอาหารปีกไม้ครับเอาชนะคะแนนอุ้ยเสือป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยวไปนะครับ ก็ค่อนข้างจะขาดลอยเลยนะครับมีให้คะแนน 49-47 2 ท่านนะครับและอีกท่านเนี่ยให้ 50-47 เลยนะครับก็ถือว่าขาดลอยจริงๆนะครับ